สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนองจะพาทุกคนมาทำยำปลากระป๋องใส่หัวปลีนะคะ วัตถุดิบก็จะมีปลากระป๋องค่ะ นี่
ก็มีอันนี้
อะไรครับ
อ่า แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าหัวปลี แล้วก็มีมะนาว
โอเค
มีผักชีโรยหน้าให้สวยนะคะ
โอเคครับ
แล้วก็มีหอมแดง มีพริกหั่น แล้วก็มะนาว แล้วก็พริกผงค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ไหนต่อแบบนี้ อันนี้ไงไปต่อใช่ไหม มา
โอเคใส่เลยครับใส่เลยครับใส่หัวปลีลงไป
อ่า
ตัวนี้
ใส่นี้
หอมแดง
มาให้หมดลูก
หนูใช้มือเลย
น้ำ น้ำปลา
ไม่ไม่ให้หนูใส่เองปลา
เดี๋ยวมันเปื้อนเดี๋ยวมันเหม็น แล้วก็พริก อืม อันนี้ด้วย อ่า อ่าเดี๋ยวมามาไม่บีบมะนาวเอง
เราก็บีบได้
เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มสีสันก็ให้ใส่พริกซอยลงไปอีกเยอะๆเลย
ใช่
หรือไม่ก็พริกผงใช่ไหมครับ
มันช้อนยาวก็ได้มั้ง